สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัย การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัยนะคะ จะมีทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกัน 1 คือ ผลกระทบและแนวทางการป้องกันการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ 2. สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลและรหัสผ่าน 3. อันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ต วันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในหัวข้อที่ 1 ก็คือ ผลกระทบและแนวทางป้องกันการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ หัวข้อวันนี้นะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัยนะคะ เราก็จะต้องปิดอุปกรณ์ทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน เราต้องตรวจสอบเว็บไซต์ ตรวจสอบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก่อนเปิด จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก็คืออีเมลนั่นเองค่ะ ปรึกษาคุณครู ปรึกษาผู้ปกครองเมื่อพบข้อมูลที่เราเนี่ยคิดว่าไม่ปลอดภัย แล้วเราก็ต้องไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคะ แล้วก็ไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวให้ผู้อื่นโดยง่าย ๆ ที่สำคัญค่ะ เราต้องสร้างรหัสผ่าน แล้วก็เราก็จะต้องติดตั้งโปรแกรมที่ป้องกันมัลแวร์ได้ด้วยค่ะ ผลกระทบและแนวทางป้องกันการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ในยุคปัจจุบันนะคะ เป็นยุคอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยจะทำงานร่วมกันเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย มีตั้งแต่เครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กในบ้าน หรือว่าในโรงเรียนรวมไปถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ เช่น อินเทอร์เน็ต ดังนั้นนะคะ การใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเชื่อมต่อกันอยู่นี้ อาจจะมีผู้ไม่ประสงค์ดี หรือว่าผู้ไม่หวังดีกำลังเข้าถึงอุปกรณ์ของเราอยู่ บุคคลที่มีความสามารถด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ จะใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นประจำ หรือที่เรียกว่าพลเมืองดิจิทัล Digital Citizen นั่นเองค่ะ ควรเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบในการใช้งาน และก็มีความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเรามากที่สุด เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เหมียวได้อ่านข้อความบนอินเทอร์เน็ตที่มีคนส่งมา พบว่ามีคนที่ไม่รู้จักเนี่ย นัดพบกับเหมียว แล้วก็นัดไปพบกันที่สวนหน้าโรงเรียนนะคะ จากนั้นคนคนนั้นเนี่ยก็มาแอบขโมยกระเป๋าเงินของเหมียวไป อันนี้ก็เป็นผลกระทบจากการใช้เทคโนโลยีที่เราไม่ระมัดระวังนะคะ อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ยกตัวอย่างเช่น สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ iPad แท็บเล็ต อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ ทำให้การค้นหาข้อมูลเนี่ย สะดวกขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะมีผู้ไม่หวังดีนะคะ เข้ามา แอบใช้งานของเราด้วยเช่นกัน ดังนั้นนะคะ ในการใช้งานเนี่ยควรมีข้อปฏิบัติดังนี้ค่ะ ข้อปฏิบัติ ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ มีด้วยกัน 6 ข้อ ดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ปกป้องข้อมูลส่วนตัว ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว เช่น รหัสผ่านต่างๆ หมายเลขประจำตัวประชาชน รหัสบัตร ATM รหัสโทรศัพท์ รหัส iPad รหัสคอมพิวเตอร์ค่ะ ข้อ 2 นะคะ ไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวของตนเองและผู้อื่นให้กับคนที่เราไม่รู้จัก ข้อ 3 นะคะ เราต้องตั้งรหัสผ่านในการใช้งานอุปกรณ์ของเรา แล้วก็ควรกำหนดรหัสผ่านที่มันคาดเดาได้ยากค่ะ ข้อ 4 นะคะกำหนดสิทธิในการใช้งาน หรือสิทธิที่บุคคลอื่นเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้ค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ถ้าพบปัญหาหรือว่าพบข้อมูล หรือบุคคลที่ทำให้เราไม่สบายใจนะคะ เราสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองได้ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 6 เราต้องออกจากระบบทุกครั้ง หรือว่าปิดอุปกรณ์ทุกครั้งนะคะ เมื่อเราเลิกใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นภาพด้านขวามือนะคะ ถ้าเราเข้า Scratch เนี่ย Scratch ออนไลน์นะคะ อันนี้เป็น Scratch ออนไลน์ พอเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องกดลงชื่อออก เช่นเดียวกันค่ะกับ Facebook พอเราเลิกใช้งานเนี่ย เราก็ต้องกดออกจากระบบ วันนี้จบแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่ สัปดาห์หน้าค่ะ